อ่ะมาต่อครับ มันจะดูย้ำคิดย้ำทำนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะทวนตลอดก็หวังว่าจะไม่โกรธกันนะครับ นะฮะโอเค เอ่ออ่ะเมทริกซ์เหมือนเดิมครับ มีมองเป็นแถวกับคอลัมน์ใช่ไหม ก็ได้ space มา สี่ อันนะฮะ column space row space นะฮะ left null space นะ column space row space นะฮะทีนี้เรารู้แล้วว่าเอ่อ dimension ทีนี้คำถามของเราก็คือ สี่ dimension สี่ สี่ space เนี่ย นะฮะเอ่อ เรารู้ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค dimension ของแต่ละอันเป็นอะไรนะฮะ dimension ของแต่ละอันเป็นอะไร เราก็จะ คราวที่แล้วเราจากคลิปที่แล้วเออไม่ใช่จากเมื่อกี้ที่เราพูดเนี่ยก็คือเวลาเราพูดถึงเมทริกซ์เนาะเราก็จะมี column space กับ row space นะ dimension ของ column space กับ dimension ของ row space เนี่ยก็จะเป็นเราเรียกว่าเป็น rank นะฮะก็คือ row rank ก็คือจำนวน แถวของ A ที่ linearly independent ที่มากที่สุดก็เรียกว่าเป็น rank row rank จำนวนคอลัมน์ที่ linearly independent ของ A ที่มากที่สุดก็เรียกว่า column rank นะแล้วก็เรารู้ว่ามันมันเท่ากันเนาะ ในในบทพิสูจน์ในนี้theorem หนึ่งนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาดูอีกทีนะทีนี้พอมันเท่ากันปั๊บใช่ป่ะพอมันเท่ากันปั๊บเนี่ย เราก็จะเรียกว่าเอ่อ อันนี้สไลด์เก่านะครับ ต้องเป็น dimension ของ dimension ของ column space ของ A นะฮะซึ่งเท่ากับ dimension ของ row row space ของ A นะฮะ อ่ะเราเรียกว่าอันนี้เราจะเรียกว่า rank ของ A นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะแทนด้วย R ซึ่งคุณอย่างงง ระหว่าง R ตัวนี้ที่แทน rank ของ A กับ แถวแต่ละแถวที่เราใช้เนาะเดี๋ยวอาจจะงงนิดนึง ทีนี้คำถามต่อไปครับ แล้ว dimension ของ null space ของ A ล่ะ คืออะไร นะฮะ โอเคไหมฮะ อีกทีเรามี A ใช่ไหม ถ้ามองฝั่ง span อ่ะฝั่งด้านนี้เป็นฝั่ง span เนาะ คุณก็มี column space column space คุณมี row space นะถ้ามองฝั่งสมการใช่ป่ะ คุณก็มี ax เท่ากับศูนย์แล้วก็ a transpose y เท่ากับศูนย์ใช่ป่ะ ฝั่งนี้ อันนี้ก็ได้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  space เหมือนกันเรียกว่า null space นะ N ของ A ทีนี้ถ้าเรารู้ไปแล้วว่า ว่า dimension เนี่ย อันนี้ dimension เท่ากันนะ เท่ากับ R เท่ากับ rank ของ rank ของ A ซึ่งเขียนแทนด้วย R A มี rank ของ A เนาะ โอเคคำถามคือ แล้ว dimension ของ null space ล่ะ จะเป็นอะไร นะฮะแล้ว dimension ของ left null space ล่ะ จะเป็นอะไรนะฮะถ้าเรารู้ว่าอันนี้เป็นเป็น R นะครับ ทีนี้ขอเชื่อมโยงนิดนึงนะฮะ เวลาเรามีเมทริกซ์ n คูณ n แล้วเมทริกซ์มัน full rank คำว่า full rank แปลว่าอะไร เมทริก n คูณ n full rank ก็คือ rank เท่ากับ n นะฮะก็คือทุกแถวมันจำเป็นหมดเนาะเวลาทำ Gaussian elimination นะกับเมทริก n คูณ n แล้วก็ full rank เนี่ยคุณจะได้คุณจะได้คอลัมน์ที่สวยงามคือเป็นสามเหลี่ยมเป๊ะๆไม่มีหายไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับประมาณนี้ ถ้าเป็น full rank ก็คุณก็อยู่ในสถานะของระบบสมการที่คุณคุ้นเคยก็คือสมการ n ตัวแปร n สมการ แก้คำตอบออกมาได้เป๊ะมีคำตอบเดียวด้วยโอเคไหมครับมีคำตอบเดียว ทีนี้ถ้าเราดู homogeneous linear equation ของเมทริกกลุ่มนั้นนะก็คือคำตอบเดียวก็คือศูนย์มีแต่ศูนย์อย่างเดียวเลยนะเพราะว่าทุกๆทุกๆแถวเนี่ยมันมันมันเอ่อ linearly independent กันหมดเนาะอ่ะผมจะเชื่อมโยงนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะโยงจาก R ไปหา null dimension null space เนาะทีนี้มาดูตัวอย่างแบบง่ายง่ายๆกันครับ n คูณ n เสร็จแล้วทุกแถว linearly independent กันหมดนะฮะ linearly independent หรือมองตามคอลัมน์ก็ได้ทุกๆคอลัมน์ linearly independent กันหมดเนาะคุณมีระบบสมการ ax เท่ากับศูนย์ใช่ป่ะถ้าถ้าทุกๆแถว linearly independent กันหมด แปลว่าเอ่อ dimension ของ row space คือ n เพราะฉะนั้น dimension ของ column space ก็เท่ากับ n ด้วยเพราะว่ามันเท่ากันใช่ไหมฮะพอ dimension ของ column space เท่ากับ n ก็แปลว่าทุกๆคอลัมน์ก็จะ linearly independent กันหมด โอเคไหมฮะนะฮะถ้าอันนี้ก็คือทุกๆคอลัมน์ถ้าคุณดูตามแนวคอลัมน์บ้างเป็นสายสายสายตั้ง สายแนวตั้งนะคอลัมน์คอลัมน์ทุกๆคอลัมน์ก็ linearly independent กันหมดนะฮะประมาณนี้เนาะทีนี้เราดูสมการนี้สมการนี้เท่าศูนย์คำถามว่าในกรณีนี้ x x เป็นอะไรได้บ้างนะฮะ x เป็นอะไรบ้าง ถ้าเราจำได้เวลาเราถาม ax เท่ากับศูนย์เนี่ยเราก็คือถามว่ามี linear combination อะไรบ้างของคอลัมน์ที่รวมกันได้ศูนย์ใช่ไหมก็คือ ax ก็คือ ax เนี่ยคือ linear combination ของคอลัมน์โดยค่าใน x เราบอกว่าเอาคอลัมน์อันไหนมากี่อันใช่ไหมแต่สังเกตว่าคอลัมน์ของเราอะ linearly independent พอคอลัมน์มัน linearly independent independent อะทางเดียวที่มันจะรวมกันได้เป็นเวกเตอร์ศูนย์นะก็คือคืออะไรจำได้ไหมฮะนิยามของเรานิยาม linearly independent ของเราคือ มีหลายแบบใช่ไหมแบบหนึ่งนั้นคือคำตอบเดียวของ linearly ถ้ามัน linearly independent กัน linear combination เดียวของมันที่กลายเป็นศูนย์ได้คือทุกตัวเป็นศูนย์ใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเมทริกที่ full rank นะฮะ n คูณ n ถ้า A เมทริก n คูณ n แล้ว full rank คำตอบเดียวของระบบสมการนี้คือ x เป็นศูนย์ได้เท่านั้นเนาะเพราะคอลัมน์มัน linearly independent ใช่ไหม linearly independent ใช่ป่ะทางเดียวที่มันจะรวมกันได้ศูนย์ใช่ป่ะคือทุกตัวต้องเป็นศูนย์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมีคำตอบเดียว ไม่มีคำตอบอื่นแล้ว มีคำตอบเดียวคือศูนย์ การทีนี้พอมันมีคำตอบเดียวคือศูนย์ในมุมนี้ null space ของ A ครับ ก็จะเศร้ามากก็คือ ศูนย์ มีเวกเตอร์ศูนย์ตัวเดียว dimension เป็นเท่าไหร่ dimension ก็เป็นศูนย์ โอเคไหมฮะ กระดุกกระดิกไม่ได้ ฉันมีแค่ศูนย์โอเคไหมฮะ ฉันมีแค่ศูนย์เนาะ ทีนี้เราลองดูนิดหนึ่ง สมมุติว่า สมมุติว่าเมทริกซ์เราไม่ full rank ล่ะ สมมุติว่ามีแถวหนึ่งอ่ะในนี้อันนี้เคสแรก full rank ใช่ป่ะ เนอะ full rank ทีนี้ถ้าเมทริกซ์เราไม่ full rank ล่ะ อย่างเช่น มีแถวหนึ่งที่มันแบบ เออ หรือคอลัมน์หนึ่งมองมองนี้ได้ มีแถวหนึ่งที่แบบ คอลัมน์หนึ่งก็ได้ มีคอลัมน์หนึ่งซึ่งเป็น linear combination ของชาวบ้าน ก็คือเหมือนตัดทิ้งไปได้ โอเคไหมฮะ ตัดทิ้งไปได้ คำถามคือ null space ของเราจะเป็นยังไง ผมตัดแถวดีกว่านะ น่าจะเข้าใจง่ายกว่า มีแถวหนึ่งที่ตัดออกไปได้ แถวเนี้ยเป็น linear combination ของคนอื่น ตัดออกไปได้ นั้นคราวนี้เอ่อไม่ใช่ full rank แล้วเนาะ ก็คือเอ่อ rank เหลือ rank เท่ากับ n ลบหนึ่ง แปลว่า แปลว่าเหมือนสมการหายไปหนึ่งสมการ นะพอสมการหายไปหนึ่งสมการ เป็นยังไง คำตอบที่เป็นศูนย์น่ะมันจะมันจะมีความเป็นไปได้มากขึ้น เพราะว่า มันคุณจะสามารถขยับตัวแปรตัวหนึ่งได้ เนาะเราเปลี่ยนตัวแปรตัวหนึ่งแล้วก็แทนค่าอีกตัวหนึ่งมันจะกลายเป็นเส้น นะ null space จะกลายเป็นเส้นแล้ว พอ null space กลายเป็นเส้นเป็นไงครับ dimension ก็กลายเป็น หนึ่งเห็นไหมฮะถ้าสมการเราหายไปอีกหนึ่ง null space เราจะกลายเป็นอะไร กลายเป็นแผ่น ก็ dimension เป็นสองอ่า ดูตัวอย่างกัน ดูตัวอย่างกัน เอาตัวอย่างให้เห็นภาพก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย ค่อยไปดูบทสรุปเนาะ แล้วค่อยไปดูพูฟอ่า นึกถึงอย่างนี้ เอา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 ตัวอย่างในสามมิติก่อนนะครับในสามมิติ การที่แถวหายไปคืออะไร คือสมมติว่าคุณอยู่ในสามมิติใช่ไหมคุณมีเงื่อนไขอันหนึ่งเอาเอามา row หนึ่งก็เป็นแผ่นแผ่นหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม ผ่านศูนย์เอามาอีก row หนึ่ง ก็เป็นระนาบอีกอันหนึ่ง โอเค ทีนี้ถ้าคุณมีอีกแถวหนึ่งซึ่งเป็น linear combination ของไอ้คู่นี้ใช่ไหม มันก็คือเหมือนไม่มี เพราะฉะนั้นคำตอบของคุณน่ะถ้าเกิดจะถ้าถ้าเกิดคุณมีแค่สองสองสมการอ่ะมันก็จะกลายเป็นเส้นนึกออกไหมฮะ ถ้าคุณมีอีกสมการหนึ่งซึ่ง linearly independent กับชาวบ้าน ก็อาจจะเป็นมาอีกอันนี้ มันก็จะตัดเหลือจุดเดียว เนาะก็คือจะเป็น null space ก็เป็น dimension เป็นศูนย์แต่ถ้าเกิดคุณเอาอันสุดท้ายออก null space คุณก็จะงอก dimension มาเป็นหนึ่งโอเคไหมฮะนี้ถ้าเกิดคุณเอา อีกอันนึงออกนะฮะคุณก็จะกลายเป็นกลับมาเป็นเคสนี้ก็คือเป็นแผ่นแผ่นเดียวนั้น dimension ก็เป็นสองโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้น rank ของเมทริกซ์อ่ะการที่คุณ full rank อ่ะมันจะบีบ dimension ของ null space ให้เหลือศูนย์ แต่พอคุณ dimension คุณลดลง dimension ของ row space ลดลงนะฮะ null space มันก็จะมี ที่ให้หายใจมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือว่า column space กับ row space เนี่ยจะมี dimension เท่ากัน เท่ากับ rank ของ matrix คือ R นะฮะทีนี้ null space จะมี dimension เท่าไหร่ มันขึ้นกับว่า rank มันเยอะไม่เยอะแค่แค่ไหน นะถ้าคุณมี เมทริกซ์ n คูณ m ใช่ป่ะ แล้ว rank มันมันเต็ม เช่น rank เท่ากับ n เลย null space ของเราก็จะมี dimension เป็นศูนย์แต่ถ้า rank ไม่เท่ากับ n ทุกๆ rank ที่ลดลงไป null space มันก็จะมี dimension งอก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 ขึ้นมาตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า column space row space dimension เท่ากัน ส่วน null space กับ left null space dimension เนี่ยมันจะ มันจะเท่ากับเอ่อ n ลบ r กับ m ลบ r คือถ้าถ้า column space dimension เป็นศูนย์ก็คือเมทริกซ์มีแต่ศูนย์ก็คุณก็ไปได้หมดก็ได้ได้ n กับ m เลยนะครับ ก็คือถ้าถ้าไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยใช่ไหมคุณก็ได้ n ถ้ามีเงื่อนไขหนึ่งอันก็ dimension ก็ค่อยๆลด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 ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีความสัมพันธ์แบบนี้ r r n ลบ r m ลบ r นะครับประมาณนี้ ทีนี้เอ่อ มันมันจะโผล่มาตรงนี้ได้ไงเนาะเดี๋ยวเราเอ่อ เดี๋ยวตรงตัว null space เราไปดูหน้าตากันสักนิดนึงก่อนครับ จะได้พอเห็นภาพว่าทำไมนี้มันจริง โอเคไหมฮะ แต่ว่าอันนี้มันจะเริ่มขมวดปมเข้าหากันแล้วนะฮะก็คือเรามีเมทริกซ์นะย้ำอีกทีหนึ่งเรามีเมทริกซ์นะฮะมุมหนึ่งของเมทริกซ์ก็คือมองมองมุม span เนาะ span กับมองมุม homogeneous homogeneous system of linear equation นะฮะ ก็คือถ้าถ้ามองตามคอลัมน์ ก็กลายเป็น column space มองตามแถวก็เป็น row space มอง ax ก็เป็น null space a เท่ากับศูนย์นะฮะถ้า a transpose y เท่ากับศูนย์อันนี้ก็เป็น left null space นะฮะอันนี้ dimension เท่ากันเท่ากับ r มุมของ span นะ dimension เท่ากับ r เท่ากับ rank ของ matrix rank ของ A เนาะ ส่วนอันนี้ ax เท่ากับศูนย์นะฮะ มันจะเป็นเอ่อ vector space ax เท่ากับศูนย์เนี่ยจะเป็น subspace ของ r กำลัง n นะเพราะว่ามีตัวแปร n ตัวเนาะแต่ว่า dimension มันเท่ากับ n ลบ r คือถ้า rank คุณเยอะ dimension ของ null space ก็ลดลงนะ left null space ก็เหมือนกันครับ ก็คือจะ dimension ก็เป็น m ลบ r นะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นมองมองได้สามสามหนึ่งหนึ่งเมทริกซ์ A มี vector space งอกมา สี่ อันนะครับตามนี้เลยนะ อันนี้คือที่มาของคำว่า four fundamental subspace นะถ้าคุณเรียน linear algebra แล้ว นึกภาพ four fundamental subspace นี้ออกก็จะแบบเออก็คือมาได้ไกลแล้วนะครับเราไม่ได้แก้สมการเมทริกซ์เราเห็นโครงสร้างของมันเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมวาดตัวอย่างให้คุณดูก่อนละกันนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคเราเราดูเอ่อ โอเคถ้าเรามองในแง่ของของ rank ของเมทริกซ์สมมติว่าผมมีแค่หนึ่ง สองสามอันนี้แล้วที่เหลือเป็นศูนย์หมดอันนี้คือ rank หนึ่ง ใช่ป่ะที่เหลือเป็นเป็นศูนย์หมดอันนี้คือเมทริกซ์ rank หนึ่งโอเคไหมฮะเมทริกซ์ rank หนึ่ง เอาเมทริกซ์ rank ศูนย์ก่อน เมทริกซ์ rank ศูนย์คือไม่เป็นศูนย์หมดเลยโอเคไหมฮะตัว solution ของ ax เท่ากับศูนย์เนี่ยก็คือก็คือ solution ของเราคือ r กำลังสามเลยคือเป็นทั้ง space เลย นะเพราะนั้นก็ rank ศูนย์ dimension ของ null space ก็คือสามอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะพอ rank หนึ่ง rank หนึ่ง dimension ของ null space จะหน้าตาเป็นไงเนาะเราก็ไปพอตสมการอันนี้ครับก็คือเราก็เหมือนว่าเรามีสมการหนึ่งอันใช่ไหมใน geogebra ก็คือเอ่อ หนึ่ง x บวก สอง y บวก สาม z เท่ากับศูนย์นะครับ เราก็จะได้ null space ออกมาหน้าตาเป็นอันนี้นะครับ เป็นแผ่น อย่างนี้ โอเคไหม null space ของเราเป็นแผ่นนะครับ ทีนี้ถ้าผมเติมแถวเข้าไปอีกอันหนึ่ง นะเอ่อสาม สองศูนย์แบบนี้นะคราวนี้เอ่อ อันเนี้ย เมทริกซ์ของเราก็จะ rank เป็นสองแล้วโอเคไหมฮะเราก็เหมือนว่าเรามีสมการถ้าเราเราสนใจ ax เท่ากับศูนย์เนี่ยเราก็มีสมการที่ต้องทำให้เป็นจริงสองอันก็คือ สาม x บวก สอง y เท่ากับศูนย์ใช่ไหม ใส่ไป ก็ได้เป็นอันนี้นะทีนี้ null space ก็คือจุดที่สองสมการนี้ตัดกันใช่ไหมมันต้องเป็นศูนย์ทั้งคู่ใช่ป่ะนั่นก็เอ่อ เป็นสีไง ก็คือเส้นนี้ เส้นที่มันตัดกันเนาะ สังเกตว่าคราวนี้ dimension ของมันจะเป็นหนึ่งแล้วโอเคไหมฮะพอ rank ของ matrix เป็นสอง null space dimension null space เหลือหนึ่งโอเคไหมฮะทีนี้ถ้าเกิดคุณเติมแถวที่สามซึ่งเป็น linear combination ของสองอันแรกมาเช่นเอ่อผมเติมเอ่อ เอาแบบตรงๆนะก็คือแบบเอ่อสี่ สี่สามอันนี้เป็น linear combination ของข้างบนแน่นอนใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ได้ไม่มีผลของสมการเราเลยใช่ไหมก็ลองเติมดูนะครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ก็คือเป็นอีกแผ่นหนึ่งซึ่งมันก็ไปตัดไอ้เส้นเดิมอยู่ดีเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นพอมีคราวนี้ rank เป็นสองอยู่ดีใช่ป่ะ null space dimension ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่ โอเคไหมฮะแต่ถ้าเกิดผมแก้นี้เป็นเป็นสี่สี่สี่ คิดว่าคิดว่าน่าจะคราวนี้ rank เป็นสามแล้วถ้าเป็นสี่สี่นะฮะ rank เป็นสามมาดู รูปกัน นะถ้าคุณดูดีๆจะพบว่าคำตอบของมันเนี่ยจะเหลือแค่จุดเดียวแล้ว มันจะตัดกันถึงแม้หน้าตามจะผสมผมขีดเปลี่ยนเลขแล้วกัน เนาะอันนี้ มันจะตัดที่จุดเดียวแล้วคือเป็นศูนย์ที่ศูนย์ ตัดกันที่จุดเดียวคือศูนย์เพราะฉะนั้น null space dimension ของ null space ก็คือเหลือ เหลือศูนย์ละโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น rank ยิ่งเพิ่มขึ้น null space dimension มันก็จะลดลงลดลงลงลดลงนะเพราะว่าเพราะว่าอะไร rank ของ rank ของ row space อ่ะมันก็เหมือนจำนวนของเงื่อนไข ที่ active ใช่ป่ะคือคุณใส่เงื่อนไขที่ไม่ active ไปมันก็ไม่มีผลใช่ป่ะแต่คุณใส่เงื่อนไขที่มัน linearly independent อ่ะมันก็ค่อยๆ constrain คำตอบที่เป็นไปได้ของคุณนะให้หายไปทีละน้อยทีละน้อยนะมันก็จะหายจนหมดเนาะ นะเพราะนั้นก็จะพอเห็นภาพนะก็คือถ้า rank เป็นหนึ่งก็คือเป็นเป็นแผ่น rank เป็นสองก็คือเอ่อ null space ก็จะกลายเป็นเส้นนะเพราะมันจะตัดกันถ้าเป็นสามก็คือไปตัดกันก็เหลือเหลือแค่จุดเดียวละประมาณนี้นะครับ อ่ะน่าจะพอเห็นภาพนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปดู null space ในมุมของสมการกันครับ